สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำก็อ้วนสองคำก็อ้วนครับ หลังจากที่ไม่มีคลิป <laughs> ห่างหายคลิปไปนานครับมื้อนี้พี่น้องเห็นบ่ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อครับน้ำก็เลยท่วม อ่าน้ำล้นสปริงเวย์แล้วบัดนี้ก็ มีข่าวว่ามีปลามันกำลังแบบว่าตื่นน้ำใหม่ครับก็เลยว่าสิชวนครูต้นกับครูดัมมี่ ไปหาแนวมากินเที่ยงครับอยู่โรงเรียนครับเพราะว่ามื้อนี้เราก็ยังอยู่โรงเรียนอยู่นะฮะ นี่ เออ ข้างหลังศิลป์นี่ข้างหลังครูต้นครับครูต้นกับครูดัมมี่สองคน <laughs> พี่น้องครับไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้ปลามาเฮ็ดแนวกินเที่ยงกันบ่เด้อติดตามครับผม เห็นครับฮอดแล้วครับ อ่างเก็บน้ำลำตะโคง น้ำล้นแล้วพี่น้องน้ำล้นแล้ว ครับน้ำล้นแล้วครับน้ำล้นแล้ว ท้ายเขื่อนครับพี่น้อง นั่นก็สิไหลลงไปมูลครับ ครับพี่น้องตอนนี้เรากลับมาอีกหม่องหนึงแล้วครับ ที่เป็นประตูระบายน้ำนะครับ เป็นสปริงเวย์ สปริงเวย์ตรงนี้นะครับ พุ่นน่ะ พี่น้องเพิ่นหาปลา เพิ่นจะได้กินบ่ล่ะครูต้นเฮา
เอาได้วะเดี๋ยวจะต้องไปหาปลา
นี่เด้นี่เด้ถามหมู่เพิ่น พี่น้องเบิ่งเพิ่นสิหว่านแห
พี่น้องมาเด้อนี่สิเป็นลมแล้วเด้อพี่น้อง
<laughs> เตรียมตัวครับ หนึ่ง สอง สาม ฟุ๊บ เนี่ย
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยางขืนยางโลกกับเมย
พี่น้องเบิ่งได้บ่ได้บ่เห็นคนเสื้อเหลือง ฮึบหมานบ่น้อ หอย <laughs> เราต้องย่างขึ้นมาหว่านจากเทิงเทิงพู้นติ
มันต้องไปว่าน้ำเลย
ฮึบ
เอออันนี้เป็นตะไดอยู่นี่
ได้บ่
ได้อยู่ ใกล้ เพราะแหมันแตก
อืม ฮึบ เอา
เพิ่นซื้อจังไดก่อนธนาโชติปลาหน่อยไหม
ลุงชื่อหยังเกาะสิน
ลุงซื้อหยังน่ะ
หน้า
น้าซื้อหยัง
นาทิตอยู่ของสวน
ไปถามน้าเพิ่งว่าน้ามีปลาขายบ่วางสิ
หน้าบ่ได้หน้าบ่ได้อันนี้
โอ้ยสิมาซื้อติ ก็สิมาซื้อสวัสดีครับ มาซื้อปลาบ่
นี่นี่แม่มาหาซื้อปลาไปต้มกินอยู่โรงเรียนแหม
ทำ
ไอ้ได้ปลาบ่ครับ มีผู้ใดได้พ่อสิขายปลาบ่ นี่ผู้ใดสิขายปลาบ่ครับ
นี่เด้
ไหนผู้ใดผู้นี้ผู้ใดบ่นี่
เออพ่อใหญ่นั่นเด้ในถุงนั่น
พึ่งแฟน
พ่อใหญ่ได้ปลาบ่
บ่มาหาปลา
ฮะ
มาบ่ได้มาหาปลามาหาเหล็ก
โอ้โอ้มาหาเรียนสิ
นี่แหละมาพุ่งไปเหรอหาปลา
มาเข้าซ้ายวันนี้ ดูพวกมันกระโดดเต็มเลยไหม
อืม ปลาขาวพี่น้อง
ทำไมคุณคุณเสื้อดำจังเลย ไม่รู้จัก ทางนั้นได้ปะพี่เล็กอันคุณไม่ทางทางนั้นได้ปะ ก็เห็น ถามเพื่อนได้ทางนั้น
นี่แหมเพิ่นบ่ขายบ่ในถุงนั่นแหม ไปถามเพิ่นเบิ่งบ่
โอ้นั่นไงนั่นนะ
คันสิย่างลงไปก็ย้านมื่น
โอ้ขยันมือเขายังออกไป
<laughs> เนี่ย
เออเขาแย่หนีเพื่อนได้ดีดี
เออเพิ่นคือหมานแท้วะ ป๊าด
ได้ เห็นไหมเข้าไปแล้วหนึ่งตัว
เขาเอามาได้แล้ว แล้ว
ข้างล่างข้างล่าง ไป ดึงขึ้นไม่ได้นะว่าจะขาด
อืมดึงแห้งบ่ได้น้ำมันแห้งอืมพี่น้อง วิธี ทำมาหากินครับ ชุมชนอยู่ไกลตะโคง นะครับ ผู้ต้นไปเจรจาหาซื้อปลา ไปปิ้งกิน ปิ้งกินเที่ยง
พี่เล็กลงไปไหมห้าขอยานคอยเมื่อนไหม
เอาดีแล้วคุณต้น
เมื่อนขอได้เด้อ
ไม่ค่อยมี ว่า
ไว้ยางเอาตัว จะยางไว้ตัว
ตกกินอยู่โรงเรียนเที่ยงอีกนะ
โอ้ยไปว่าไปต้มปลาขาววันนี้แม่
เอาไปปิ้งเอาไปปิ้ง
แม่นว่า เอาไปปิ้งไหมเฮ็ดแบบ
เอาไปปิ้ง
มกหมอแม่มกหมอ
ผมหมอโลกจะ
อู อูหมอเต
มกหมอบ่มกหมอกะแซ่นใบตองเขาน่ะ
ถ้าเพิ่นขายจังบ่นั่นเพิ่นขายจั่งใด
เอาล่ะตินระวังเด้อ
มีถุงบ่ล่ะ นั่นเด้นั่นเด้ถุงอยู่หน้ารถคุณเมธานั่น
ถุงอยู่หน้ารถคุณแม่ท่าอยู่ไสเหรอ
ใช่ไหมติดแล้วมาเบิ่งนั่น
บ่เมีย นั่นนั่นนั่นตินขึ้นไปเอามาลูกไป
ใส่ได้บ่นั่น เออ เขาจะไปล้างเอา
เอาถุงเหลือง
พี่เล็กเอาเงินมาเท่าไหร่
เอามาสองร้อย พอบ่
เจ้าล่มข่อยก็ล่มได้ดิ
อาจจะร้อยบ่รู้สึกคูกันบ่
นั่นแหละเขาก็ลืมเนาะ
เออ ไปหาถุงเดี๋ยวเด้อพี่น้อง พี่ก็มีถุงยางอยู่แต่ว่ามัน มันสี่สิบเก้า
ป่ามันมีอยู่แต่ว่ามันมีถุงยาง
มีคนเจอปลาเจ้าเลย
เดี๋ยวปวดแผลจะ
โอ้ได้หลายเนาะ
พี่น้อง ปลาหยังนี่ครับปลาขาวบ่
ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวหน่อย
เหยียบเกียร์ปิ้ง พี่น้องครับ วิถีชีวิต การหากินพี่น้อง
ว่าแล้ว
ต้องคุณเขาโหลดลงในทุน ในทุน คนตำรวจ
โอ้ยมึงอ่ะ
มาโหลด
โอ้คนเลย
พี่น้องมาแล้วมาแล้ว ดีๆเด้อ
เอาหลายปะ เบิดแล้ว
เบิดนี่จักบาทนี่ครับนี่
เอาเทใส่สองอย่างก่อน
เอา
เขาเบิดเลย
โอ้ยจะจะไปตีก่อน
สองโลได้อยู่หรอ
บ่หอด
หอดบ่
สองโลอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาขายโลจักบาทเดือนนี่
กันเองซื้อได้ยี่สิบ
จักบาทนี่ดีให้เลยครับบ่เป็นหยัง
ไอ้พ่อสองโลบ่
ลองยกเบิ่ง
โอ้พ่ออยู่
จักบาทครับนี่
เอาตั้งเจ็ดสิบบาทไหม
แกร้อยหนึ่งไปแล้วนะ
เอาไปรอหนึ่งไปรอ
อันนี้ต้นไฮร้อยหนึ่งเลยครับ
ขอบใจหลาย
ฮ่าฮ่า
ไปห้าวได้แล้ว เมนูอาหารเที่ยงครับ
เขาเที่ยง
ไป
ข้าเกียร์ย่างร้อน
แมน
มันต้มได้ป่ะนี่
เอ้ยต้มจะต้มโดน
เออจะไปต้มโดน
เพ
ราะว่าน้ำเดือดเดือดตีลงเนี่ย หานาทีเรา สามสี่นาที